ครับสวนทุเรียนตัวนี้ใช้เวอร์เพน ไก่โตซาน เดือนที่2ครับฉีดทุเรียนกับผลไม้ เดี๋ยวไปดูต้นทุเรียนกันครับ นี่ครับต้นส้มโอต้นนี้มีปัญหาครับเป็นราทั้งต้น แต่ตอนนี้เจ้าของว่าดีขึ้นมากเลยครับ ครับนี่ต้นทุเรียนครับ หลังจากที่เรามาฉีด 10 วันครับผม